นี้นั่นเอง เพราะนั้นมันไม่ต่างอะไรกันเลยกับการเข็นรถถังมาทำรัฐประหาร
ครับ
ผมว่าอย่างนี้ มันต้องประชุมปรึกษาหารือกัน คราวนี้ล่ะครับ เป็นเรื่องจริงแล้ว คือที่ออกข่าวกันไปใครก็ไม่ทราบออกนั่นนะบอกว่านายวีระนัดประชุมคนเสื้อแดงที่ประตูน้ำพระอินทร์มั่งที่ไหนที่ไหนมั่งอ่ะที่ผมปฏิเสธไปว่าไม่เป็นความจริง แต่ดำเนินรายการมาจนถึงนาทีนี้ต้องบอกท่านว่า คงจะขอรบกวนพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง พบกันวันอาทิตย์นี้ ที่ท้องสนามหลวง ขอให้เรามาด้วยความสงบโดยสันติและปราศจากอาวุธ เอาเวลาตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไปก็แล้วกัน ให้มันแดดร่มลมตกหน่อยเพราะว่าเราไม่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปปะทะปะทังกับใครอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าที่เราจะต้องนัดหมายมาพบกันนั้นก็เพื่อมาพูดจากัน ทำความเข้าใจกัน แล้วก็นัดหมายเพื่อจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันว่าเราจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้ประเทศนี้ตกอยู่ในอุ้งมือของการรัฐประหาร เราจะต้องระวังครับ ไม่ว่ารัฐประหารในรูปแบบไหน แล้วองค์กรอิสระใดๆก็ตามแต่ ที่จะมาตัดสินผู้คนมากำหนด อนาคตประเทศชาติ ต้องขอกันว่าให้สำรวจตัวเองเสียก่อน ว่ามีอำนาจมีหน้าที่อย่างแท้จริง ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งมาให้ทำงานหรือเปล่า แล้วคุณสมบัติของท่านแต่ละคนที่เข้ามาเป็นแล้วนั่น คุณสมบัติท่าน ครบถ้วนที่จะเป็นตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ถ้าตอบคำถามนี้ไม่ได้ ถือว่าท่านเจตนาจะลากบ้านลากเมืองนี้เข้าไปสู่อุ้งมือรัฐประหาร ประชาชนเจ้าของประเทศเขายอมไม่ได้หรอก
คุณละครับผมเองรู้สึกว่าช่วงหลังๆประเทศไทยนี่ ไม่มีองค์กรใดหรือสถาบันใดเนี่ยที่ยึดถือได้เชื่อมั่นได้เพราะว่า ถ้าที่เราสังเกตดูเนี่ยมีความเอียงเอียงไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้ขอให้เกิดความเป็นห่วงต่อผู้คนทั่วทั้งประเทศนะครับเพราะว่าเมื่อเราไม่มีสถาบันใดที่เราสามารถยึดมั่นได้แล้วเนี่ยขอให้เกิดความ อลหม่านกันในสังคมนะครับ และผมเองยังคิดอย่างนี้นะครับว่าบุคคลใดก็แล้วแต่องค์กรใดก็แล้วแต่ที่เอียงเอียงจน เกินจุดสมดุลนะครับ ตามหลักวิศวกรรมนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เอียงจนเกินสมดุลเนี่ยมันจะล้มด้วยตัวมันเองนะครับล้มเนื่องจากว่า ผู้คนขาดความเชื่อถือผู้คนขาดความนับถือแล้วสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับ
คือนั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ว่าเอาเป็นอย่างนี้เพื่อให้นัดหมายเราได้กระชับก็คือว่า วันอาทิตย์ 4 โมงเย็น ใส่เสื้อสีแดงกันไปที่ท้องสนามหลวงนะครับ ฝากกระบอกกับท่านทั้งหลายนิดก็คือว่าเราอาจจะได้มีการค้างคืนกันบ้าง เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนสักชุดหนึ่ง นะครับแล้วว่าเราก็คงจะต้องคิดกันเหมือนกันว่า พวกเรานี่จะเป็นฝ่ายที่ต้องรับชะตากรรมอยู่เพียงฝ่ายเดียวในบ้านเมืองนี้หรือไม่ หรือว่าพวกเรามีสิทธิ์ที่จะทวงสิทธิ์เรื่องความยุติธรรมบนความพื้นฐานของความเสมอภาคเท่าเทียมกันในบ้านเมืองนี้ได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์นี้นะครับเตรียมเสื้อผ้าเผื่อไปคนละชุดเผื่อเราจะได้มีการค้างคืนเราไม่เคยอยู่ร่วมกันค้างคืนกันมานานแล้ว
ครับ
นะครับของฝ่ายประชาธิปไตย
คุณจุฬาครับคุณจตุพรขอรายงานนี้นะครับถึงวันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีได้มีการประเมินความเสียหายจากการปิดท่าอากาศยานดอนเมืองและสุวรรณภูมินะครับพบว่าถึงขณะนี้มีความเสียหายไปแล้ว 146,000 ล้านบาท
ครับ
146,000 ล้านบาทนะครับท่านถ้ายังอยู่อีกนานเท่าไหร่ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นตามทวีคูณ
ครับ
นะฮะ
ปัญหาของเราก็จะเผชิญสองด้านอยู่ครับ เผชิญกับม็อบพันธมิตรที่ทำความเสียหายอยู่ตลอดเวลานาที
ครับ
กับเผชิญกับไอสถานการณ์ที่เรียกว่าองค์กรอิสระมาตัดขารัฐบาล เพื่อที่จะไม่ให้แก้ปัญหาประเทศได้อย่างสะดวก
ครับ
หรือในที่สุดก็คือนำไปสู่รัฐประหารนั่นเอง เพราะว่าพูดไปทำไมมีเป้าหมายของคนพวกนี้ทั้งหมดทั้งกระบวนการนั้น ก็คือต้องการ การเมืองใหม่ และไอการเมืองใหม่ที่ว่าที่จะมานำที่นำเสนอผ่านพันธมิตรนั้น ถ้าไม่ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันทำไม่ได้
ครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อยุบพรรคแล้วเนี่ยนะครับสถานะการเป็นนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งหมดมันกลายเป็นสูญญากาศทางการเมือง
ใช่
พวกนี้ปิดล้อมสภาสมมติว่ามีพระราชกฤษฎีกาแล้วประชุมสภาไม่ได้ก็เลือกผู้นำไม่ได้เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้จะกลายเป็นสูญญากาศทางการเมืองท้ายที่สุดก็จะพัฒนาไปสู่การเมืองใหม่ประชาภิวัตน์โดยอนาธิปไตยเหมือนอย่างที่ว่าใครจะยอมก็ยอมเถอะแต่พวกผมไม่ยอม
ครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาประชุมปรึกษาหารือกันในตอนเย็นวันอาทิตย์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปเป็นไปได้เตรียมเสื้อผ้ามาอีกหนึ่งชุดสำรองสำหรับจำเป็นจะต้องนอนกันที่ท้องสนามหลวงก็ว่ากันไป สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็จบลงแล้วเมื่อนัดหมายกันครบถ้วน ทุกประการเช่นนี้แล้วเราก็ท่านที่รักประชาธิปไตยต้านรัฐประหารพิทักษ์ประชาธิปไตยแท้จริงเราก็จะมาพบกันที่นั่นครับสำหรับวันนี้พวกผม3 คนกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ